แล้วเรามาเช็คซีกขวา ผมก็ใช้นิ้วผมเนี่ยแตะน้ำลายเล็กน้อยนะ ให้มันมีความชื้นซะหน่อยจะได้เช็ค ผมมาเช็คซีกขวานะซีกฝั่งนี้นะ ซีกฝั่งนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเนี่ยโอ้ มานี่ปึ๊บหลบภาคไฟมา ปึ๊บแล้วก็เข้ามา IC op amp นี่คือซีกขวาแตะไฟที่ IC coupling นะครับผมตามจังหวะ โอเคนะ เห็นไหมผมแตะไปที่ C coupling แตะไปที่ C coupling จะสังเกตว่าเขาดัง แตะไปที่ตัว T เนี่ยเขาก็จะดัง นั่นแสดงว่า มันใช้ได้นะครับผม เขาก็ดังนะครับผม แล้วมาแตะไปที่ชุดมิกไมค์โอเคนะ ชุดพวกชุด IC coupling เนี่ย